เพลงลูกทุ่งมาลูกทุ่ง โจโจ โจโจเหรอครับ โจโจขอใจเธอ ขอใจเธอ เต้นด้วยกันนะ อ่ะ ขอใจเธอพร้อม3 4ไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อม เอาวันนี้ก็ อยู่ในบรรยากาศที่รอคอยฟุตบอลนะครับคู่บิ๊กแมตช์วันนี้นะเชลซีและ แมนเชสเตอร์ซิตี้ในที่นี้มีใครแบบ มีเชียร์ทีมโปรดไหมครับ ทีมนะฮะ เชลซีครับโอ้สุดยอดมาก มาถูกวันมากวันนี้ มีใครเชียร์ เชลซี ข้างหลังท่านน่าจะหมดนะเชลซีเพราะวันนี้ก็เป็นวันที่มา รวบรวมแฟนคลับเชลซีนะครับผมด้านหน้านี่มีใครเชียร์ทีมนะทีมชาติไทย อันนั้นอยู่ในใจอยู่แล้วทีมชาติไทยนะครับผม ฮะ เอาละตอนนี้ดนตรีพร้อมแล้วเพลงสุดท้ายวันนี้มอบให้กับทุกคนนะครับผมมา แดนเซอร์ถอด ศิลปินก็ต้องถอดละ มีแต่พุง วัดเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน เธอเรียกมาไปก็ไม่ได้ดีไม่ไกล ก็เลยแค่บอก ถูกคนเอาเขาจนเป็นว่าเดียวใช่ไหม จึงโทรมาขอเบอร์โทรก็ทำ อยากบอกจังเลยที่บ้านให้รู้เท่าไหร่ เบอร์โทรอาจจะได้ยินเสียง ใกล้ๆกัน เย้เย้เย้ เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า one two three four ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก แต่ให้กับฉันรักหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้โอ้ โดนเธอมันซิ่วเขาดูไม่รู้ใช่ไหม รักของฉันไม่รู้ไม่รู้ เอาใจรักใจยังไงเราก่อนและดีมา เธอจะได้ยินเสียงรอสายแบบ ให้รอ
เฮ้ยเฮ้ย
เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เอา one two แรง
หัวใจ
เย้เย้
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก ฝากไว้กับฉันนะหัวใจ
เมื่อกี้ทำอะไรไม่เห็นเลย
แลกเบอร์โทรโอ้โอ้
มาเซิร์ฟกันเลยมา ระวังด้วยระวังด้วย เฮ้ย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 
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
One two three มา
ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
ตัดสินก่อนใครแรงกว่าเฮ้ยเฮ้ย
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
โอ้โห
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก นะ
ขอบคุณมากครับผม
ฝากไว้กับ
ขอเสียงกับ น้องๆของคนนี้ด้วยครับผม
แลกเบอร์โทรโอ้โอ้
มาช่วยกันทุกคนนะ
เอาเบอร์โทรอื่น
จะได้ยิน
เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เต็มเหนียวมา
ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก นะ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม ดูบอลให้สนุกนะครับคืนนี้ครับ
โอ้โห ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับ
ขอบคุณครับ
GuN_8 ทีมใจเอื้อนะฮะ